อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เพื่อก้าวสู่สองแสน sub ไปด้วยกันนะ เย้
เจ้าเหล็กตัวนี้จะมีเงินหลงไม่ได้ด้วยแล้วจะหัวยุง
เขาเรียกตู้ เอ ที เอ็ม ปรสิตคุง
เอาละ
อาระวังกดตังเรามาเข้าสู่ช่วงภาพ fan art สวยๆจาก เอฟ ซี กันดีกว่า ดูภาพแรกกันเลยดีกว่า นี่เราขี่หลังนายด้วยนะปรสิตคุง
เฮ้ยมีคอมพิวเตอร์แมนด้วยอ่ะ
สวยเหมือนเดิมเลย เรามาดูภาพที่สองกัน แต่บอกทุกคนไว้ก่อนว่าภาพนี้ค่อนข้างนะครับ
ภาพไหนอ่ะ
เอฟ ซี บอกว่าคนขวาคือนายแหละปรสิตคุง
และคนซ้ายล่ะ
เป็นโลโก้ช่องเราที่เป็นผมสีขาวนะ และสำหรับใครที่อยากส่ง fan art แบบนี้นะผมสามารถส่งได้ที่แฟนเพจ Facebook HeadBusy ได้เลยนะครับ
ไปแล้วสิรอดูอยู่นะ ว่าจะกดเงินเท่าไหร่ดีล่ะเนี่ยจะหัวยุง
อ่ากดมาสักร้อยหนึ่งแล้วกันนะ ขออภัยค่ะยอดเงินคงเหลือในบัญชียี่สิบบาทค่ะ ทำไมตู้ถึงกดแบงค์ยี่สิบไม่ได้ฟ้า เออจบสิ้นกันแล้วปรสิตคุงยี่สิบบาทสุดท้ายของเดือนนี้อยู่ในตู้นี้แล้วเอาออกมาไม่ได้ด้วย
โถโถหัวยุงผู้น่าสงสารไม่มีเงินก็กินนูเทลล่าก็ได้ดีนะ
นายรู้ใช่ไหมว่านูเทลล่านายก็ต้องใช้เงินซื้อเหมือนกันน่ะ
เอาแบงค์ยี่สิบออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะโว้ย
โหพวกคนจน
อะด็อกเตอร์ดีนะ
มาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย
โอ้ยที่นี่ที่ไหนล่ะที่นี่ธนาคารก็ต้องมาฝากเงินอยู่แล้วสิ
อ่าฝากเงินอย่างนั้นเหรอ
ยี่สิบบาทน่ะเหรอด็อกเตอร์
ว่าจะฝากสักแสนหนึ่งละนะ
เหม็นกลิ่นคนรวยโว้ย
เอามาให้ไปแล้วสิคุณซื้อนูเทลล่าสักร้อยอันนะ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นข้าจะแบ่งเงินให้ที่หนึ่งก็ได้
จริงดิด็อกเตอร์
โอ้ใจปั่นสุดยอดไปสมกับเป็นด็อกเตอร์เลย
แต่มีข้อแม้ว่าต้องพาเขาว่าไปที่จักรวาลของ dafugboom อี พี ที่เจ็ดสิบหกนะ
จักรวาล dafugboom อี พี ที่เจ็ดสิบหกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะเพิ่งดู อี พี เจ็ดสิบหกจบไปค่ะกำลังอินเลยล่ะ
เฮ้ย อี พี เจ็ดสิบหกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ อะ ปรสิตอยากไป ปรสิตคุณจะไปดูไททันปรสิตคุงออกหลงล่ะ
อย่าเพิ่งออกตัวเราอยากไปจนออกนอกหน้าขนาดนั้นสิปรสิตคุง
ทำไมอ่ะ
เอาหน่าเชื่อเราเถอะน่า อี พี เจ็ดสิบหกอย่างนั้นเหรอด็อกเตอร์ไม่เห็นจะอยากไปสักนิดเลย
เอาทำไมล่ะ
ก็ อี พี เจ็ดสิบหกนะพวกเราไปกันมาแล้วยังไงล่ะ
เอ๊ะ ยังไม่ไปสักหน่อย ไปมาแล้วครับ
งั้นเหรอน่าเสียดายที่ข้ายังไม่ได้ไปเลยนะเนี่ย
แต่เราจะพาด็อกเตอร์ไปก็ได้นะถ้าเกิดว่าด็อกเตอร์ยอมจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงนะ
จริงดิ
จริงแท้แน่นอน
เอาอย่างนั้นก็ได้เท่าไหร่ดีล่ะ
อีกสักห้าเท่าแล้วกันนะด็อกเตอร์
เอ๊ะไม่เยอะไปหน่อยนะเจ้าหัวยง
เงียบไปเลยเรื่องรูป อี พี ที่แล้วยังมีคดีอยู่นะนายนะ
ไม่เยอะครับ
โอเคตกลงแต่อย่างนั้นพาข้าไป อี พี ที่เจ็ดสิบหกหน่อยนะ
สำเร็จการต่อรองเสร็จสิ้น
มิจฉาชีพหรือเปล่าวะเนี่ย
ว่ายังไงนะ
อัจฉริยะครับ
โอ้ยทำไมต้องว่ามาที่แคบๆอย่างนี้ด้วยล่ะเนี่ย
เอ็นี่ระวะประตูจักรวาลหรือเปล่าเนี่ยปรสิตคุง
เอ๊ะก็ถูกแล้วนี่นะ
ในร้านอาหารเนี่ยนะทำไมมันดูชิลจังเลยล่ะมันควรจะดูเดือดกว่านี้ไม่ใช่เหรอ อี พี เจ็ดสิบหกด่า
ไม่ใช่ว่าพวกแกหลอกด็อกเตอร์มานะ
เจ๋ย หรือเราจะมาผิดที่จริงๆฟะเนี่ย ไม่ผิดแล้วล่ะด็อกเตอร์ถูกเพ่งเลยล่ะ
ว้าว อี พี เจ็ดสิบหกจริงๆด้วย
ให้ตายทีนี้ก็มาผิดที่ซะแล้วนะเนี่ยปรสิตคุง เตือนไว้ก่อนเลยนะด็อกเตอร์ว่า อี พี นี้นั้นวุ่นวายสุดๆไปเลยล่ะแทบจะไม่รู้เลยว่าเราจะต้องไปทางไหนต่อด้วยซ้ำไปนะเนี่ย เรารีบไปจากที่นี่กันดีกว่านะด็อกเตอร์
จริงด้วย
อันตรายชะมัดเลย อี พี เนี้ย
นี่แหละเหตุผลที่ข้าอยากมา อี พี ที่เจ็ดสิบหกแล้วนะ ฮะ
พูดเป็นเล่นนะด็อกเตอร์ไม่น่าเชื่อว่าด็อกเตอร์จะอยากมาดูร้าน cameraman นี่นะ
จริงด้วยแฮะแต่เป็น cameraman อยากมาดูก็ว่าไม่อยากเลยนะ
เอ้าก็ตอนนี้พวกเราเป็นพันธมิตรกันแล้วไม่ใช่หรือยังไง แล้วเจ้านี่กับปืนใหญ่ก็เท่สุดๆไปเลย
อ่าน่าจะยังไม่ปรองดองสักทีเดียวนะด็อกเตอร์เพราะตอนนี้หลายๆคนบอกว่าที่ Skibidi toilet และ cameraman ร่วมมือกันก็เพราะว่ามีศัตรูคนเดียวกันเฉยๆแหละนะ
ยังไม่แน่ใจว่าจะปลองดองกันได้จริงๆหรือเปล่า
โอ้สะใจสุดยอด
แน่เท่จริงๆด้วยแฮะ
เลเซอร์พวกแกน่ะทำอะไร barrier นี้ไม่ได้หรอกนะ
เน่เน่
ก็ไกลนะ
เน่ เน่เน่ อี พี ที่แล้วนายหัวขาดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นมันคนละตัวต่างหากเราแล้วนี่นายเป็นใครเนี่ยเฮ้ย cameraman ชุดนี้เท่ชะมัดเลยนี่นะอ่าขอบคุณนะครับใครวะเนี่ย ดูนั่นมนุษย์ต่างดาวไหนครับไหนไหน อ่า ทำอะไรนะครับ ไม่พกกระเป๋าตังค์หน่อยเหรอ ตำรวจเฮ้ย
ทำเป็นวิชาชีพแล้วนั่นไหนเนี่ย
ขอโทษครับ น้อยแน่
มาแล้ว ว้าวอย่างเท่เลย
สุดยอด
ว้าวนั่นมัน Camera Strider นี่นา
เวอร์ชันนี้ต้องมี cameraman ชุดขาวอยู่ข้างใน ว้าวเท่สุดๆไปเลยนะคุณ cameraman สีขาว นายเปลี่ยนมาขับสไตล์เลยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ่าก็ไม่นานนี้นักหรอกนะ
ขอไปได้สิทธิ์บังคับต่างได้ไหมอ่ะนะนะนะขอนิดเดียวกันเนี่ย ฮ่าฮ่า เท่สุดๆไปเลยใช่ไหมเจ้าหัวยง
มันจะขับไปทำไมวะเนี่ยในเมื่อมันก็แปลงร่างเป็นร่างนี้ได้เหมือนกันน่ะ
เฮียนี่ปุ่มอะไรนั่นเนี่ยกดสักทีดีกว่า อาเจ๋ง เฮ้
แย่แล้ว
เออ
กลางบาเรียอีกรอบ
Access denied.
บาเรียก็หมดแล้วด้วย
มันกำลังจะยิงอย่างนั้นเหรอ หยุดไม่ได้แล้ว
เย้
เฮ
ย้
ย
เย้
เจ้าหัวอยู่แบบสีขอทอง เอ๊ะไปโดนปุ่มอะไรแล้วเนี่ย
ลืมบอกเจ้าหนูนั่นเลยฮะว่าร่างนี้อัปเกรดมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยพุ่งแรงสุดๆไปเลยแหละนะ
แล้วทำไมไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้